ตลาดหลายรุ่นนะครับรถบางตลาดหลายรุ่นบางแบรนด์เนี่ยก็ยังไม่มีมาให้นะออปชั่นเนี่ย ระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับผมนะนี่โคตรดีอ่ะแล้วก็คันนี้ได้ cruise control มาให้ด้วยนะระบบล็อกความเร็วแบบ อัตโนมัตินะครับนะโคตรดีอ่ะแล้วก็คันนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ เม็ดอาร์คอะไรพวกนี้อยู่ครบหมดเลย น็อตแก้มข้างเดิมนะน็อตฝากระโปรงเดิมทั้งสองฝั่งนะครับ เนี่ยไมล์เดิมไมล์แท้ครับผม 23,000 ไม่มีการกลับหรือว่ากลัวไมล์ทั้งสิ้นนะครับผมนะนี่ คือแบบโอ้โห ดูดีนะหรูหรามาเห่ามากนะ เบาะหนังทั้งคันหมดเลยเย็บด้ายแดงเดิมแท้จากโรงงานนะครับเนี่ยสวัสดีครับสวัสดี FC ท่านสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้ทางผมนายหมูกี้รีวิวมีรถเก๋งอีโคคาร์ เล็กๆมารีวิวให้คุณผู้ชมดูตามเคยนะครับนะใครตามหารถเก๋งอีโคคาร์ไปใช้งานในเมืองไปใช้งานในชีวิตประจำวันต้องคันนี้นะครับ Mitsubishi Mirage นะครับนะตัวนี้เป็นปี 2018 GLS Limited นะครับนะตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุด Top of the Line ของปี 2018 นะครับนะตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับผมบอกแล้วว่ารถคันนี้รถบ้านเดิมแท้รถบ้านมือเดียวนะเลขไมล์เพียง 23,000 ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับผมมาเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับรถคันนี้รถสวยได้สีขาวนะครับใครหารุ่นนี้มาใช้งานต้องจัดเลยใครหารถมือสองสภาพใกล้เคียงป้ายแดงนะต้องจัดเลยนี่ เดิมๆนะเดิมๆไฟหน้าเนี่ย ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์พร้อม LED มาให้นะเป็น daytime running นะครับไฟหน้าเป็นแบบ LED แล้วครบจบออปชั่นดีนะครับนะ คันนี้ภาษีโอ้ ใช้ได้เกือบสิ้นปีเลยนะ20 มิถุนายน66ใช้งานได้ยาวๆนะภาษีครบภาษีเล่มทะเบียนครบร้านผมมีครบทุกคันนะเล่มทะเบียนเนี่ยร้านผมมีครบทุกคันนะครับผมนะเนี่ยตัวนี้ผมบางคนสงสัย เรดาร์คันนี้มีเรดาร์เตือนกันชนด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับนะออปชั่นคือดีมากนะครับผมนะคันนี้ มาดูยางกันบ้างครับผมเนี่ยยางขอบ15แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะครับแม็กสวยนะได้ยาง Bridgestone ด้วยนะครับนะคันนี้ ดอกยางก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับนะโอเคเลยขับดีขับนุ่มนะ ยางตัวนี้นะครับคันนี้ไฟเลี้ยวอยู่บนกระจกแล้วนะครับตัวนี้ คันนี้จะได้เป็นแบบกุญแจแบบ immobilizer นะครับนะเป็นแบบ keyless เนี่ยรถเดิมๆ ครับนี่มาดูภายในกันบ้างครับผมโอ้โห ภายในเนี่ยตกแต่งด้วยสีดำหมดเลยนะครับนะคอนโซลสวยแผงพลาสติกดูดีนะครับนะ สีดำสวยดูดีนะครับแล้วก็ดูเบาะนี่คือแบบโอ้โห ดูดีนะหรูหรามาเห่ามากนะครับนะ เบาะหนังทั้งคันหมดเลยเย็บด้ายแดงเดิมแท้จากโรงงานนะครับเนี่ยไม่ได้ หุ้มเสริมเติมนะครับนะเห็นไหม เนี่ยด้ายแดงเดิมแท้จากโรงงานนะครับเบาะคือแบบยังทรงสวยทรงดีอยู่เลยนะครับนะ เนี่ยให้ดูคอนโซลครับผมนี่ คอนโซลสภาพสวยดูดีนะครับคันนี้ได้ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะถุงลมนิรภัยคู่หน้าออปชั่นคือดีมาก นะครับผมนะนี่ คันนี้มีประวัติการเข้าศูนย์ครบนะครับคู่มือ book service มีอยู่ครบนะครับ เนี่ย สมุดคู่มือ book service มีอยู่ครบนะครับผมนะคันนี้รับประกันเลยว่าคุณสามารถซื้อไปคุณสามารถเข้าศูนย์มิตซูบิชิทั่วประเทศได้เลยนะครับนะคันนี้การันตีเลยว่ารถเดิมนะครับผมนะ ให้ดูโครงสร้างครับผมนี่ โครงสร้างเดิมน็อตเดิมนะครับนะไม่มีการชนหนักชนเบาหรือมีความนะครับ มาดูเม็ดอาร์คกันหน่อยดีกว่านะ เนี่ยเม็ดอาร์คแกะยากเลยนะครับนะ เนี่ย หมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนะรถโคตรเดิมเลยนะครับนะเดิมกว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วครับพี่บอกเลย เนี่ยเดิมๆนะครับนะนางฟ้าชัดๆเลยนะครับนะ นี่ฝั่งคนนั่งกันบ้างครับผมแถวหลัง ฝั่งคนนั่งก็ แต่ประตูสวยนะภายในก็ถือว่ากว้างนะครับนะ ก็ถือว่านั่งได้อ่ะก็เอาไปเที่ยวกับเพื่อนแบบ ก็นั่งได้นะครับนะไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรแบบนี้แต่ว่าในนั่งแถวล่างจะเป็นหลักก็จะดีกว่านะครับนะแต่ว่าโอเคเลย นะครับเบาะสวยนะครับเบาะสวยมาดูโครงสร้างตัวรถกันบ้างครับผมว่าเป็นยังไง เนี่ยให้ดูครับโครงสร้างตัวรถได้เดิมนะครับนะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนี่รีวิวกับผมผมให้ดูทุกซอกทุกมุมไปเลยนะครับนะมาแกะดูได้เลยนะครับนะนี่ โอเคนะครับรถโคตรสวยรถบางเดิมนะครับนะรถเดิมๆเลยการันตีเลยว่าไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อเกียร์แตกนะครับนะ คือสภาพคือพร้อมใช้งานมากเลยนะผมเองผมเห็นเนี่ยผมก็อยาก turn เลยนะจะเอาซูซูกิสวิฟผมที่บ้านมาขาย <laughs> มาขายแลกเปลี่ยน <laughs> คือรถมันสวยอ่ะบอกตรงๆเลยแบบ เข้ามาดูในรูปมันก็จะไม่สวยแต่มาดูของจริงยิ่งสวยนะครับนะรถสวยบางเดิมมากนะครับ เนี่ยโอเคนะครับคันนี้ไฟท้ายแบบ LED ออปชั่นคือจัดเต็มมากนะครับคันนี้แหมดูดีจริงๆนะครับคันนี้ฝาท้ายดูภายในฝั่งที่เก็บของกันบ้างครับผม เนี่ยที่เก็บของเขาแบบโอ้ ดูสิครับ เราดูในไงว่ารถใหม่น้อยไม่น้อยเนี่ยดูกันเนี่ยดูไอ้พวกนี้เนี่ย ยังไม่ค่อยมีรอยเลยเจ้าของเก่าก็แทบจะไม่ค่อยบรรทุกเลยนะเขาจะไม่ค่อยเขาแทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลยแบบโคตรเดิมอ่ะ เดิมจริงนะภายในก็เก็บของสัมภาระได้ถือว่าโอเคเลยนะครับ มาดูด้านท้ายด้านหลังกันบ้างครับผมอันนี้เป็นกล่องนะ แล้วก็ตรงนี้ เนี่ยพร้อมยางอะไหล่ให้1เส้นนะครับผม สภาพเดิมนะครับการันตีเลยว่าไม่เคยมีการชนหนักชนเบานะไม่เคยมีการโดนจิ้มท้ายหรือว่าสอยท้ายนะเห็นไหม เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเห็นไหมเนี่ยไอ้ตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยรอยปะซิลิโคนรอยปะเดิมนะครับคุณผู้ชมเนี่ย โซ่ประกอบข้างนี่เดิมๆนะครับนะนี่ เนี่ยสังเกตเม็ดอาร์คครับคุณผู้ชม เนี่ยแดดอาจจะแยงตาหนึ่งนะครับนะอาจจะสะท้อนเสียงนิดนึงนะครับนะนี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนะ น็อตฝาท้ายเดิมนะน็อตฝาท้ายเดิมทุกตัวเลย นะครับคุณผู้ชมซื้อไปคุณผู้ชมคือแบบ คือรถมันเดิมนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคือภาษาบ้านผมมันก็เดิมอ่ะ นะนะนี่ เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะนี่ รับประกันแล้วว่าโครงสร้างตัวถังเดิมนะ body เดิม โอเคครับปุ่มนี้คันนี้ได้ป้ายบึงกาฬนะครับนะรถแถวบ้านเลยเนี่ยก็ใกล้กันนะครับนะนี่ มุมนี้ก็บ้างครับผม มุมสวยทรงดีทรงเด่นนะครับนี่ เดิมๆไม่ซื้อก็ผิดหวังอ่ะอ๋อลืมบอก คันนี้สีขาวนะแต่เป็นสีขาวมุกนะครับนะสังเกตได้ไง เห็นปากกาตรงนี้ไหมครับนี่ ปากการิบระยับเนี่ยสีขาวมุกนะสีขาวมุกเดิมแท้เลย ถ้าซื้อใหม่ป้ายแดงเนี่ยคันนี้มี600,000นะ600,000ไปปลายเลยนะถ้าเพิ่มสีขาวมุกก็เพิ่มไปอีก10,000นะประหยัดกว่าป้ายแดงไปเป็นแสนนะเอาประหยัดป้ายแดงก็2-3 แสนเลยนะคันนี้นะผมบอกเลยนี่ แผงประตูสวยนะครับนี่ให้ดูภายในครับผม เห็นไหมภายในสวยเบาะเดินด้ายแดงอ่ะโคตรเท่อะนะผมนะ โคตรเท่โคตรหล่อเลยนะครับแล้วก็ คันนี้โครงสร้างเดิมนะโครงสร้างของถังเดิมนะครับผม ไม่ต้องซื้อป้ายแดงหรอกครับซื้อมือสองกับผมแล้วก็จบแล้วนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมไว้วางใจกระทางผมได้เลยครับนี่ ไว้วางใจกระทางผมได้เลยนะครับ นานๆทีก็เปลี่ยนรีวิวรถเก๋งบ้างนะครับคุณผู้ชมผมก็รีวิวตัวรถกระบะมาเยอะแล้ว นะครับผมนะนี่ กุญแจจะเป็นแบบ immobilizer แบบ keyless นะครับผมนะนี่ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้า ทุกบานหมดเลยใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับระบบพวกนี้ เบาะครับผมโอ้โห เบาะสวยเบาะเดิมนะครับนะเบาะสวยเบาะเดิมเบาะสวย ครับนี่ให้ดูเม็ดอาร์คกันบ้างครับผม เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เนี่ยการันตี1,000,000%เลยครับไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักชนเบานะครับนะเห็นไหมให้ดูเลยเนี่ย ผมให้1,000,000%แล้วคันนี้เนี่ยผมมาเชื่อผมเอา ถ้าดูผมนะผมไม่โกงลูกค้าหรอกครับมีแต่ลูกค้าแหละจะโกงผมพูดตรงๆเลยนะผมนะ ผมเป็นคนไม่โกงลูกค้าหรอกครับนี่ เดิมๆนะครับนี่น็อตเดิมน็อตเดิมทั้งสองฝั่งนะครับนะ เนี่ยความเดิมบาร์โค้ดต่างๆมีครบ เดิมๆแท้จากโรงงานนะครับอ่ะ เอาดูที่ภายในกันบ้างครับผมโอ้โห เข้ามาสิ่งที่ผมชอบมากเลยคือแบบพวงมาลัยนะ พวงมาลัยจับกระชับมือมากแล้วก็คันนี้ กระจกปรับซ้ายขวาแบบไฟฟ้าพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับอันนี้ระบบเตือนการคล้ายๆแบบ ปุ่มปลดปิด TRC นะ อันนี้ผมขอไม่อธิบายในกันนะครับนะเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันแต่เนี่ย signature เขาเลยคันนี้นี่คือแบบ คุณคิดดูเอาอะอีโคคาร์ราคาหลัก 300,000 กว่าบาทเนี่ย มีแบบระบบเตือนการชนด้านหน้าไหมด้วยอ่ะระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับผมนะนี่โคตรดีอ่ะแล้วก็คันนี้ได้ cruise control มาให้ด้วยนะระบบล็อกความเร็วแบบ อัตโนมัตินะครับนะโคตรดีอ่ะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับนะอ่ะรู้เลขไมล์กันบ้างครับผม ปุ่มสตาร์ทนะตัวนี้ โอเคนะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้ครับผม 23,000ไม่มีการกลับหรือว่ากอไมล์ทั้งสิ้นนะครับผมนะนี่ โอเคนะครับไมล์เดิมไมล์แท้ระบบทุกงานทุกอย่างใช้งานได้ปกติวัดอุณหภูมิโอ้อุณหภูมิ38องศาเหรอวันนี้โคตรร้อนเลยครับที่นครพนมนะ ร้อนมากที่นครพนมบ้านผมนะครับตอนนี้ เนี่ยโอเคนะครับแล้วก็คันนี้นะ ออปชั่นคือดีมากนะครับนะให้ดูสิครับคอนโซลสภาพสวยดูดีนะครับมีระดับ แอร์แบบดิจิตอลนะครับนะโอ้โหโคตรดีอะ แอร์ดิจิตอลนะครับนะปรับอุณหภูมิได้แล้วก็คันนี้ เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับนะ เป็นหน้าจอสัมผัสจุดเด่นเขานี่คือรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับนะสองอย่างนี้เกินคุ้มแล้วนะครับนะอันอื่นใช้งานได้ปกติหมดเลยผมขอไม่พูดเรื่องการออปชันอื่นบลูทูธอะไรพวกนี้มีหมดครบหมดเลยเอานะ เกียร์ automatic นะครับนะคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในของเครื่องกันบ้างของเขากันบ้างครับผมว่าเป็นยังไง โอเปอร์อยู่เสียเนาะบัดนี้โอเปอร์อยู่พี่เนาะบัดนี้เอาครับให้ดูขนาดเครื่องยนต์ของเขาบ้างครับผมตัวนี้ดูภายในแล้วนะครับภายในของเครื่องนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน3สูบนะครับนะ1,200 ซีซี3สูบนะครับนะ79แรงม้าครับผมตัวนี้นะเครื่องยนต์แบบเล็กๆประหยัดน้ำมันนะตัวนี้ ขับง่ายขับดีนะเนี่ย ให้ดูสภาพเครื่องยนต์ครับผมไม่มีสึกไม่มีเยิ้มเลย ให้ดูรอย marking จากโรงงานสิครับใหม่ไม่ใหม่คุณก็ดูเอานะครับผมนะนี่ โคตรใหม่เลยนี่รอย marking จากโรงงานอยู่ครบนะครับผมนะนี่ โอเคนะครับเดิมๆนะครับคันนี้ เดิมแท้คานเดิมเลยให้ดูครับ สังเกตได้ไงเนี่ยสังเกตบนครับนี่ ให้ดูตัวเม็ดอาร์คสิครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะการันตีแล้วว่าคานตัวนี้ไม่มีการเคาะหรือว่าชนหนักชนเบานะไม่มีการโดนชนหน้ามาแน่นอนครับผมแล้วการันตี 100% ครับนี่ เดิมๆนะครับนี่ให้ดูสิหัวน็อตแต้มสียังมีมาให้เลยนะครับนี่เอ็นดูบ้านเขาอยู่ครับผม ก็ยนแบบโอ้โหแบบไม่มีสึกไม่มีเยิ้มอ่ะ สภาพนี่คือเดิมมากเลยนะเนี่ย หัวเบ้าโช้คสิครับเนี่ยหัวเบ้าโช้คไอเราแต้มสีมีมาให้เลย น็อตแก้มข้างไม่มีการขยับนะครับนะน็อตเดิม แต่ขีดเม็ดอาร์คอยู่ครบเวลาเราซื้อรถมือสองเนี่ยเราสังเกตทางตรงคานในด้วยนะครับนะ เพราะว่าถ้าโดนชนหนักมาเนี่ยจะถึงคานในจะถึงพวกนี้เลยแต่เนี่ยไม่มีการโดนชนมานะ เดิมแท้เลยครับนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบ แล้วก็ signature อย่างของคันนี้คือ น็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับหรือว่าเคลียร์สีใดทั้งสิ้นนะครับนะทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานเลยครับคันนี้การันตีเลยครับว่าซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับสภาพเหมือนป้ายใกล้เคียงป้ายแดงมากเลยนะครับนะ เนี่ยเบ้าโช้คเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนะซิลิโคนดูเลยซิลิโคนกำลังพอดีมือนะครับนะตัวนี้ระบบเบรกแบบ ABS มาให้นะครับนะระบบเบรก ABS มีมาให้ออปชั่นครบมากนะครับ แล้วก็คันนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ เม็ดอาร์คอะไรพวกนี้อยู่ครบหมดเลย น็อตแก้มข้างเดิมนะครับนะ น็อตฝากระโปรงเดิมทั้งสองฝั่งนะครับ เนี่ยเดิมๆเลยผ้าแกมความแผงการเข้าร้อนยังตึงๆนะ แล้วก็สติ๊กเกอร์มอกเกี่ยวกับโรงงานมีไม้นะครับนะคันนี้ เดี๋ยวเราฟังเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์ของเขาบ้างครับผมกดสตาร์ทอย่าเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทแบบนี้ โอเคครับผมสตาร์ทแล้วให้ดูแอร์ครับผมแอร์ดิจิตอลนะครับนะ นี่โอเคนะครับแอร์เย็นเดี๋ยวเราให้ลงทำงานก่อนแป๊บนึง ครับแอร์เย็นคันนี้การันตีเลยครับ โอ้ยโคตรชื่นใจอ่ะ เนี่ยเครื่องเสียงเป็นวิทยุใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยโอเคนะครับเครื่องเสียงเป็นวิทยุใช้งานได้ ทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะโอ้โหโคตรเจ็บ เครื่องเสียงแบบ วงใน multifunction นะครับ มาดูเสียงเครื่องครับผมเนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยอาจจะสั่นหน่อยเป็นอาการปกติของเครื่องยนต์3สูบนะแต่ว่าเครื่องเดินนิ่งเดินเรียบขับ smooth แน่นอนครับผมเวลาขับความเร็วปกตินะครับนะแต่ว่าตอนที่มันเดินนิ่งเดินแบบนี้เป็นอย่างนี้ทุกคันนะ โอเคนะครับเนี่ย โอเคนะรถนี่ผมเห็นนะผมเห็นตอนรีวิวผมก็ยังอึ้งเลยว่า เจ้าของเก่าก็แทบไม่ได้ขับเลยนะแบบ 23,000ในผมเองก็ยังไม่เชื่อเหมือนกันแต่ว่าได้มาดูของจริงแล้วได้มาสัมผัสได้มารีวิวจริงแล้วก็เชื่อเลยครับว่ารถคันนี้ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับนะ ถ้าไม่เชื่อท่านก็ไปเลขไมล์ตัวนี้ไปเช็คที่ศูนย์มิตซูบิชิทั่วประเทศได้เลยนะครับนะเข้าศูนย์เลย นะครับนะผ่อนก็ไม่แพงประหยัดน้ำมันนะครับนะขับซอกแซกซิกแซกในเมืองคือแบบสบายนะยิ่งแบบขับไปกรุงเทพอะไรพวกนี้ยิ่งแบบ ไปง่ายนะขับง่ายขับคล่องขับดีนะครับนะอ่ะ ผมขอเปิดราคาเลยนะครับนะราคาเงินสดผมขายในเพียง 339,000 บาทนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง 339,000 บาทนะครับซื้อสดลดได้ครับผมนะสนใจเพิ่มเติมติดต่อมาได้นะครับนะ พอบ้านผมซื้อไปผมบริการอะไรให้บ้างผมบริการไปหาน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับนะแล้วก็โอนรถให้ฟรีด้วยนะครับนะซื้อไปพร้อมใช้งานเลย นะครับรถคันนี้สภาพแบบนี้หายากนะครับนะ ก่อนที่จะจากกันนะครับผมนะรบกวน FC ท่านหนึ่งช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวด้วยครับนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวนะครับนะร้านผมตั้งที่จังหวัดนครพนมตำบลดงขวางอำเภอเมืองนะครับนะมาได้เลยครับร้านเก่งรถบ้านนะครับครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอบคุณมากครับที่ FC รับชมจนจบนะครับครับขอบคุณครับผมจะรับชมรับฟังครับผม